สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องปองป่ายทุกคนสวัสดี FC ช่างน้อยพาเพลินนะครับผม ครับพี่น้องสวัสดีบรรยากาศตอนบ่ายๆครับพี่น้องเนาะ
ก็เป็นของห้างนาริตะคาเฟ่พี่น้อง
FC มาเบิ่ง
นาริตะคาเฟ่ของน้ำ
ไฟดับพี่น้องไฟดับดับอีกแล้วนะครับไฟนะครับเมื่อคืนก็ดับคือมันดับเบิดหมู่บ้านครับพี่น้องดับเบิดหมู่บ้านเลยนะครับ เมื่อคืนก็ดับ 4-5 ชั่วโมงเมื่อคืน FC มา กินกาแฟพี่น้องนะครับ มากับมาส่วงไฟดับพอดีก็แต่ได้ตนเพิ่น <laughs> ได้ออกมาเยอะหน่อยนะครับผม
มาแต่อำนาจเจริญ
โอ้พี่น้องเดี๋ยวพี่มาตามนานเลยมากอุดหนุนคาเฟ่นาริตาของเรานะครับผมขอบคุณหลายๆเด้อแต่ว่าไฟหันมาดับก่อนตะนายไฟให้อยู่มันดับท่วมเครื่องอยู่ จะได้เขาเจ้าจะกำลังแก้ไขแล้วครับพี่น้องตอนนี้ครับกำลังแก้ไขนะครับผม ดับหมดนะครับอำเภอเรื่องดับหมดเลยครับพี่น้องนะครับไม่ได้ดับแต่อยู่ตรงนี้นะครับผมพี่น้องนะแต่เรียกตัว FC เพิ่นพัดไปนำ นะครับ แต่ว่าบอสเพิ่นจะลงโซลาร์เซลล์อยู่ครับพี่น้องบอสจะลงโซลาร์เซลล์อยู่นะครับผมกำลังทีมวิศวะเพิ่นกำลังมาเบิ่งครับพี่น้อง วิศวะกำลังมาดูนะครับ ผมว่าจะลงจุดไหนนะครับผมนะครับผม โซลาร์เซลล์ให้มันดับกับคาเฟ่ก็เปิดได้ที่เก่าครับพี่น้องครับ ชมบรรยากาศพี่น้อง ตอนนี้ลูกค้า FC แวะมาอุดหนุนนะครับเนาะ ถนนก็ถือว่าโอเคนะครับพี่น้องรถวิ่งเข้าวิ่งออกกลับรถได้นะครับผม ค่าเต็มร้านเลยครับพี่น้องครับแต่ว่าหันห่อนเปิดกระจก เอา มันห่อนพี่น้องมันห่อน นั่งอยู่ข้างนอกก่อนเด้อครับเด้อ <laughs> ห่อนแดด
ใต้เพียรได้ครับ
อ๋อผมอาชีพ ครับผมไม่ได้ไร
ฝากช่องลุงซับมวลนั่นไปได้ครับ
ครับผมลงได้จ้ะลง YouTube ไม่ได้ไรนั่น
ผมกับยูทูบ
อ๋อครับผม
ยูทูบลุงซับ
มาตาใส่ครับผม
ยมหนักอยู่อำนาจ
อ๋อครับผมครับ ห่อนปวดโตดอกฝนหมดนี่ แต่เป็นคือจังฝนที่ตกน่ะ ห่อนแห้งพี่น้องห่อนแห้ง ท่านมาอยู่ไฟ
เย้ไฟมากเลย กูเห็นหมดน่ะรถไฟนี่แหละน่ะธรรมดาเลยน่ะ
<laughs>
ไฟขนาดด่วน
ดับกระดับเบิดสมองได้นี่สวัสดีครับพี่หนุ่
มีน้ำมันบ่ละเท่า
มมาแล้วนะครับพี่หนุ่ม
ฮะ
เอาไฟมาปั่นนะพี่น้อง
เอาคือพอไปเติมซะก่อน ไปซื้อมา
เอา มาตามไปกับไปซื้อเป็นขวดไป
เอาหนี
โอ้ยเอชายกับ
ไปแลกกัน
เดี๋ยวให้ผมจัดแจงเอง
โอ๊ตปั่นได้อยู่ดิ
เดี๋ยวเด้อ บันไดเด้ตังหน่อยไปซื้อน้ำมันมาก่อน
สุบ 3 ลิตรบ่
เออซื้อมาลด3-4 ขวดรถ
ซื้อมาก่อน 2 ขวดนั่นน่ะ
พ่อว่า2 ขวดพี่หนุ่ม
ประหยัดอยู่ดิ
ไฟดับครับผมไฟดับ
เออซื้อมาตั้ง3 ขวดเอ็มนั่นไปซื้อดู เรือใส่มาใส่ห้องรถ
ใส่ปลาขางนี่เลยบ่ฮะ
อู้กล้อง ช่างน้อยแบบสวยมากเลยอ่ะ
ต้องใส่ปลาฟัง
เมียน
ภาพแบบงามเลย
ไอโฟน13สวัสดีน้องเอสุดหล่อนะครับ ขึ้นโยนหอที่ผมขึ้น ฮะ
อะไรนะ
อะไร
โยนหอที่ผมขึ้น
เมื่อคืน
เออ
ประมาณ
ไฟดับเข้ากลับเลยไฟดับขึ้น
ตี 1กว่า
อย่าว่าไฟดับกลับตัวเจ้านั่นข้านมือ
โอ้ไฟดับกลับเข้าดึงโอ้ยอกกลับเข้าดำกดดบเบี้ยวไปโอ้ขึ้นเมาเลยเพิ่น
เบ้าตัว
มวนพี่น้องมันขึ้นถือว่าแบบว่าเป็นบรรยากาศรีแลกซ์ของทีมงานของพี่น้องมวนเพิ่น นะครับ สุดยอดนะครับบอสจัดหนักให้นะครับ
ว่าไปสร้างว่าม่วนผู้เดียวบ่ล่ะ
<laughs> ฉะนั้นก็จัดร้องเพลงหนึ่งเพลงนะครับเมื่อคืนนะครับ เพลงขึ้นลองลงไปลองแน่ลงแน่ เป็นตะลิตูด FC ไปพี่น้องนะแต่ว่าพี่ลุงเพิ่นเอาเครื่องปั่นไฟมาปั่นให้แล้วล่ะ เครื่องปั่นไฟแล้วก็เสียบปลั๊ก อากาศ
ไอ้ครับรบกวนเนี่ยมาของหน้าห้องน้ำให้ผมเนี่ย
อากาศช่วงบ่ายฮ้อนเลยพี่น้องช่วงบ่ายนะครับเนาะ ช่วงบ่ายมาโทมกับช่วงไฟดับพี่น้องมันนี่เอาเข้าไป ไฟ กำลังทยอยมานะครับ FC ลูกค้าเขานะครับพี่น้อง โอ้ต้นไม้ติดดอกไม้งามเลยพี่น้องขึ้น เครื่องปั่นไฟมาปั่นนั่นนี่ครับผม กำลังเริ่มทยอยมาทยอยมา นายแต่ไฟดับเป็นเด้อ ปั่นเครื่องปั่นออกแล้วดิ ไฟดับไฟดับ ทีมงานกับพี่หุ่นพี่น้องทีมงานเนาะ ฝั่งตรงนู้นนะครับทีมงานเรานะครับผม ดับทั้งอำเภอนะครับไม่ใช่ดับที่นี่ดับทั้งอำเภอเลยนะครับผม เป็นตำนานนะเขตพระเรื่องห้องไหมดับดีครับไฟ ขึ้นกระดับฝนมาตกกระดับพี่น้อง ลมพัดซื้อกระดับ ตะนาย มันเป็นตะนาย ร่างใส่เครื่องปั่นไฟครับผมใส่เครื่องปั่นไฟก่อนนะครับ ติดปะเรม ติดปะ
เดี๋ยวคนว่า
ทดสอบแล้ว
คนบอกว่าไอ้ยกเพิ่งติดไว้สั่น
อ๋อ สั่งพันปะ
ไอ้นี่นะมาเบิ่ง
น้ำเขากันดิ เสียบปลั๊กไฟพอได้เปิดพัดลมก่อนครับพี่น้องพอได้เปิดพัดลมให้ เปิดพัดลมให้ลูกค้าก่อนครับผมตอนนี้เดี๋ยวออกมาอยู่ข้างนอกครับพี่น้อง ทางหันกำลังทยอยมาอีกครับผมกำลังเริ่มทยอยมาเรื่อยๆนะครับผมนะครับ
โยสิโทรบอกว่าตู้แช่ข่อยละลายแล้ว
เห็ดไฟว่าเนาะ
อันนี้ตัด
ขึ้นกับดับขึ้นดับบน4-5 ชั่วโมงขึ้น
งาน
เนี่ยดับดูดูขึ้นไฟ ดับบ่อยมาก ครับ ลูกค้า FC ก็เริ่มทยอยเข้ามาแล้วพี่น้องเริ่มทยอยเข้ามาแล้วนะครับผม มันเรื่อยๆเรื่อยๆนั่งเท้านะครับเนาะ นั่งถ่าให้ก่อนนะครับ นั่งรอนั่งรอ อันนี้เป็นแม่บ้านนะครับผมแม่บ้านมาทำความสะอาดครับผมนะครับ เราทำความสะอาดตลอดทั้งวันเลยนะครับผมเพื่อว่าจะบ่ให้มี เศษฝุ่นที่ยังครับพี่น้องนะครับสะอาดสะอ้านดีนะครับคาเฟ่นาริตาของเรานะครับผม ทำความสะอาดตลอดครับพี่น้องนะครับ ก็จะใส่เครื่องปั้นขึ้นนะพี่น้องมันนี่ปั้นแล้วก็พอดีเป็นเสียบปลั๊กเปิดพัดลมให้ FC เพิ่นนะครับเนาะ
เอา
เมียน วันจะพี่น้องบรรยากาศแดดเป็นแดดเลยครับผม ใครอยู่มีเบรมาบังแดดอะไรจังหน่อยอยู่
น้ำสวยตัวนี้
ขาเขามาเต็มอยู่ครับพี่น้อง <laughs> ไฟมาดับนะครับ โอ้ย ไฟดับไฟดับ เร่งทำเครื่องปั่นไฟก่อนนะครับตอนนี้ เครื่องปั่นไฟก่อนพอได้เปิด
เครื่องติดเครื่องเนาะปั่นเฮียตอนไหน
แมนตัวนี้แหละ
ตัวนี้เลย
พอได้เปิดพัดลมให้ทีมสร้างทีม ลูกค้าเพิ่นนะครับผม เมื่อได้ใส่ดน
ติดบ่
ยังบ่ลองเลยครับ
ท่านลองอยู่ น่าจะติดอยู่บ้างตอนนั่งไหมอยู่
อ่า
ต้องก็ได้หาหน้าที่มา
ฮะ
เติมมันเห็น พี่แม่มันเป็นอยู่พี่แม่
ฮะ
อันนั้นบ่ได้เป็นเนี่ยอันพี่ไหมอันนี้เป็นหัวไง
โอ้ มันเขาพูดว่าอะไรเป็นวะ อีก5 นาทีวะท่านพี่น้อง โทษถามไฟฟ้าเบิ่งอยู่ว่าปัญหานาทีนะครับ
เติมน้ำมันทำไม
เติมน้ำมันทำไมวะเอาไว้นั่นแหละเปงออก
เอาไปใส่อีกเนาะ
<laughs> โอเคครับพี่น้องนะครับวันนี้ก็มาอัปเดตคาเฟ่นาริตาให้ FC แสงทองฟินแลนด์ FC ชนะพาเพลินนะครับผม คลิปนี้ไปซ้ำนี้พบกันคลิปหน้าสถานีเขากลับเข้ามาโชคดีมีไส้ดามาเรื่อยสวัสดีครับ